สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ความเคลื่อนไหวของ เงินบุญ คือถ้ายังจำกันได้นะ เมื่อต้นปีเนี่ย ที่ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็ไปจับ แก๊งเงินบุญของใบขวัญรัชยา คือใบขวัญรัชยาเนี่ย เขาเป็นเปิดค่ายเพลง แล้วก็มีการฉ้อโกงไปเนี่ย คือหลอกเงินบุญนี่แหละ หลอกลงทุนเนี่ย 2,000 กว่าล้านนะตามข่าวนะครับ ทีนี้เครือข่ายเนี่ย คือถึงแม้ว่าใบขวัญรัชยาเนี่ย จะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ว่าเครือข่ายยังมีอยู่ แล้วก็มีการแจ้งความเกิดขึ้นตำรวจเนี่ยเขาก็สืบ แล้วก็ไปตามจับเพิ่ม ตอนนี้ก็จับได้เพิ่มอีก2นะครับ ก็คือธมนวันไม่รู้คุ้นชื่อกันหรือเปล่านะครับธมนวันแล้วก็ภูชิตธิกรนะจับได้อีก2คน ซึ่ง ก็ ยึดทรัพย์ได้80 กว่าล้านนะครับ86 ล้าน นะ น่าจะประมาณ86 ล้านนะครับ ซึ่งก็เป็นที่เด่นชัดว่าไอ้พวกเนี้ยถ้ามีการแจ้งความเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจเขาก็ตามยึดทรัพย์คืนนะครับ แล้วก็จะมาเฉลี่ยให้ทีหลังนะครับ แต่ต้องแจ้งความนะ ถ้าไม่แจ้งความเนี่ยก็ไม่ได้เงินคืน แต่ได้น้อยได้มาก ก็อยู่ที่เขามาเฉลี่ยกันนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือถ้าไม่แจ้งความเนี่ยมันก็สูญเปล่านะครับ แล้วก็แจ้งความมันก็ยังมีโอกาสได้เงินคืน นะ ก็ มันเป็นบทสรุปไงถึงแม้ใบขวัญรัชยาเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่เขาเรียกว่าไอ้สิ่งที่ทำไว้เนี่ย มันเป็นกรรมชั่วนะครับ ก็คนที่เหลือเนี่ย ก็เปิดขายโปรต่อนะ แล้วสุดท้ายก็ถูกจับก็คือ มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ไงว่าเงินพวกนี้ไม่มีจริงและสายเนี่ย สายถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นสาย SME นะครับ ก็ถ้ามีการแจ้งความเพิ่มเนี่ย ตำรวจเขาก็ยังรับแจ้งความเพิ่มอยู่นะครับ ทุกสายตอนนี้นะ ทุกสาย นะครับ ก็ไปแจ้งความได้เลยนะครับ สายชัยวันก็แจ้งความเพิ่มได้นะ หรือสายอื่นที่ ยังไม่แจ้งความก็ไปแจ้งความเพิ่มได้นะ ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าอยากรู้ว่าสายจริงสายปลอมเนี่ย นะครับ ไปแจ้งความแล้วคุณจะรู้นะครับ ก็คือผมจะยืนยันเหมือนเดิมนะครับปลอมทุกสายชิบหายทุกโปร นะครับ ถ้าตาสว่างก็แจ้งความ ถ้าไม่ตาสว่าง ก็โอนต่อไป <laughs> อ้าวนี่ไม่ได้ประชดนะ ถ้าไม่ตาสว่างก็โอนต่อไป หมดตัวต่อไป ไม่มีใครว่าอะไรเพราะเงินของคุณ นะครับ ถ้าตาสว่างก็แจ้งความ ก็แค่นี้นะครับ บทพิสูจน์เงินพวกนี้ ไม่มีจริง นะครับตำรวจก็ยังตามสืบทรัพย์เพิ่มนะครับ ที่ไปแจ้งความกันโอเคครับ ฝากไว้แค่นี้มาอัปเดตให้รู้กันว่า มีการจับเพิ่มนะครับ ก็คือธมนวันแล้วก็ภูชิธิกรนะครับ คุ้นชื่อกันหรือเปล่า นะโอเคครับผม